เรื่องเด่นคดีปกครอง กับทนายพฤกษ์คดีปกครอง สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องที่ดินมาคุยกันนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดินแปลงข้างๆเรา แล้วเอ่อปรากฏว่ามีการย้ายหลักเขตหรือหมุดเนี่ยเข้ามาในที่ดินของเราซะอย่างนั้น เรื่องแบบนี้ก็คงสร้างความกังวลไม่น้อยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรณีศึกษาแบบนี้กันครับ ซึ่งคดีลักษณะนี้เนี่ยก็ถือเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับการกระทำทางปกครอง ที่กระทบสิทธิประชาชนโดยตรงเลย ข้อเท็จจริงในคดีตัวอย่างที่เราหยิบยกมานะครับ ก็คือมีเจ้าของที่ดินขั้นหนึ่งเนี่ยเขาพบว่าเจ้าพนักงานที่ดินเอ่อที่มารังวัดที่ดินแปลงติดกันนะครับ ได้ย้ายหลักเขตเข้ามาในที่ดินของเขา โดยที่ไม่ถูกต้องตามแนวเขตเดิมทำให้เจ้าของที่ดินเขาก็เดือดร้อนเสียหาย ก็เลยต้องนำคดีไปฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ เพื่อขอให้เพิกถอนการรังวัดนั้น แล้วก็ย้ายหลักเขตกลับไปที่เดิม
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเข้าใจสิทธิพื้นฐานของคนที่เป็นเจ้าของที่ดินก่อน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามสามหก เนี่ยนะคะ เขาก็วางหลักไว้ชัดเจน ว่าเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยมีสิทธิ์หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งใช้สอย ได้ประโยชน์จากที่ดิน ขายหรือโอนให้คนอื่น หรือแม้แต่ตามเอาคืนที่ดินนะคะ แล้วที่สำคัญมากในเคสนี้เลยก็คือ มีสิทธิ์ที่จะขัดขวางหรือป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับที่ดินเราโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
อ๋อ หมายความว่าการที่เจ้าหน้าที่มาปักหลักเขตล้ำเข้ามาในที่ของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเอ่อกระบวนการรังวัดมันอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ยังไม่มีการแก้เอกสารอะไรเลย แค่นี้ก็ถือว่ากระทบสิทธิ์เจ้าของที่ดินแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แม้ว่าการรังวัดสอบเขตที่ดินแปลงข้างเคียงนั้นจะยังไม่เสร็จ หรือยังไม่ได้มีการไปแก้ไขรูปแผนที่หรือเนื้อที่ในโฉนดอะไรเลยนะคะ แต่การกระทำของเจ้าหน้าที่ที่ย้ายหลักเขตเข้ามาในที่ดินของผู้ฟ้องคดี โดยที่เอ่ออาจจะไม่มีอำนาจหรือทำไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย อันนี้กฎหมายถือว่าเป็นการเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วค่ะ เป็นการรบกวนการครอบครองที่ดินของเขาโดยปกติสุขแล้ว การกระทำแค่นี้เองนะคะ ก็ถือเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีทันทีเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักในพรบจัดตั้งศาลปกครองแอมาตรา เก้า วรรคหนึ่งข้อ สาม นะคะ ที่บอกว่าคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ในอำนาจศาลปกครองค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ ตรงที่ว่าความเสียหายหรือการละเมิดเนี่ย มันเกิดขึ้นทันทีเลย ทันทีที่หลักเขตมันถูกย้ายเข้ามาผิดที่ ไม่ต้องไปรอให้ผลรังวัดออก หรือไปแก้โฉนดอะไรก่อนเลย แสดงว่าการรบกวนสิทธิครอบครองเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงณตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ เกิดขึ้นทันที และจุดนี้เองค่ะ ก็นำไปสู่ เอ่อแนวคิดทางกฎหมายที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องละเมิดต่อเนื่องค่ะ
ละเมิดต่อเนื่องหมายความว่ายังไงครับ
คำว่าละเมิดต่อเนื่องในบริบทนี้นะคะ หมายความว่าตราบใดที่การกระทำที่มันก่อให้เกิดความเสียหาย อย่างเช่นการปักหลักเขตผิดที่เนี่ย มันยังคงอยู่ยังไม่ได้รับการแก้ไขให้ถูกต้องความเสียหายนั้นก็ถือว่ามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่ว่าเกิดครั้งเดียวแล้วจบไป ในกรณีนี้ก็คือตราบใดที่หลักเขตที่ปักผิดนั้นยังคงปักอยู่ในที่ดินของผู้ฟ้องคดี ก็ถือว่าการละเมิดนั้นมันยังดำเนินอยู่เรื่อยๆทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอเรามองว่ามันเป็นละเมิดต่อเนื่องแบบนี้ มันก็ต้องมีผลกับเรื่องเอ่อระยะเวลาในการฟ้องคดีด้วยใช่ไหมครับ เพราะปกติคดีปกครองมันก็มีกำหนดเวลาอยู่
การฟ้องคดีละเมิดทางปกครอง จะต้องยื่นฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีนะคะ แต่พอเป็นกรณีละเมิดต่อเนื่องแบบนี้ ตราบใดที่เหตุละเมิดมันยังอยู่ คือหลักเขตมันยังปักล้ำเข้ามาอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เท่ากับว่าการกระทำละเมิดมันก็เกิดขึ้นใหม่ทุกวันค่ะ ดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีเขายื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ในตอนที่หลักเขตนั้นมันยังปักอยู่ในที่ดินเขาโดยมิชอบ เพื่อขอให้ศาลสั่งย้ายหลักเขตกลับไป แล้วก็เพิกถอนการรังวัดนั้น ก็เลยถือว่าเป็นการฟ้องคดีภายในกำหนดเวลาตามกฎหมายแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางในมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของพรบจัดตั้งศาลปกครองนั่นเองค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าจากกรณีศึกษานี้เนี่ย การที่เจ้าพนักงานที่ดินเขารังวัด แล้วเกิดไปย้ายหลักเขตเข้ามาในที่ดินคนอื่น โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ถือเป็นการกระทำละเมิดทางปกครองที่เกิดขึ้นทันทีเลยนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นละเมิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วย ตราบใดที่ยังไม่มีการแก้ไขให้ถูกต้อง ดังนั้นการที่เจ้าของที่ดินที่เขาเสียหายเนี่ยยื่นฟ้องคดีในระหว่างที่การละเมิดมันยังดำเนินอยู่ หรือก็คือหลักเขตมันยังปักผิดที่อยู่เนี่ยแหละครับ ก็เลยถือว่าเป็นการฟ้องคดีที่อยู่ในกรอบระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดนั่นเอง เป็นประเด็นที่น่าสนใจและมีประโยชน์มากครับสำหรับคนที่มีที่ดิน ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องเด่นคดีปกครองกับทนายพฤกษ์คดีปกครองครับ